สวัสดีค่ะ แม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารร้านเดิมนะคะ ตรงข้ามกับโรงเรียน Harrow นะคะ ส่งน้องเมดาเรียบร้อยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่น้องเมดามาโรงเรียนนะคะ ส่งน้องเมดาเสร็จก็จะมาที่ร้านนี้เพื่อรับประทานมื้อเช้านะคะ ตอนนี้ไม่ต้องทำเองเลยนะ ที่ร้านนี้ก็จะมีเมนู clean และก็เป็นเมนู healthy นะคะวันนี้ครูก้อยทานเป็นนี่แซลมอนชิ้นโตนะคะ เป็นแซลมอนย่างแซลมอน grill นะคะ แล้วก็สลัดผักสด นะคะ อันนี้เป็นน้ำสลัดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำสลัดแบบ น้ำมันมะกอกนะคะ ก็ราดลงไป นี่นะคะ แบบนี้ นะคะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดใจเมนูนี้มากอะโวคาโด นะคะนี่ อะโวคาโดบนขนมปังปิ้ง นะคะอะโวคาโดสดนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศ grill อันนี้ชอบมาก ชอบมะเขือเทศ grill มันจะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระพวกแบบไลโคปีน อะโวคาโด เป็นผลไม้ อันดับหนึ่งที่คนวางแผนท้องต้องทานนะคะ อยู่ในคัมภีร์อาหารที่ครูก้อยบอกนะคะ ให้กินวันละ ครึ่งผลนะคะ เป็นกรดไขมันดีแล้วก็โปรตีนสูง นะคะกรดไขมันดีมีผลต่อการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนนะ แซลมอน โปรตีนกรดไขมันดี นะคะ กรดไขมันดีเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน เอสโตรเจนทำให้ไข่เจริญเติบโตดี ไข่สุกพร้อมปฏิสนธิเนี่ยค่ะ grill แบบนี้เลย ปลานี่ให้กินวันละ1ฝ่ามือ กินแซลมอน กินพวกปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยแหละจะให้โอเมก้า3กรดไขมันดีนะคะ ผัก ทานเยอะๆ ร้อนมากเลยค่ะ
ลองลองลอง
เนี่ย ทานแบบนี้ เมื่อเช้าแม่ทานอะไรกันบ้าง ไหนลองพิมพ์มาหน่อย <laughs> น้ำเปล่า กระเป๋าแม่ก้อย อันนี้รูปน้องเมดาตอนประมาณ10วัน ถ่ายแล้วก็สั่งเขาทำกระเป๋าทำเพ้นท์ เป็นกระเป๋าใบเดียวในโลกที่มีรูปลูกนะคะ <laughs> ในกระเป๋าแม่ก้อยมีอะไร มีหลายอย่าง นะคะ นี่ กระเป๋าแม่ก้อยมีอะไร มีสมุดโน้ต กระเป๋าใส่บัตร เจลแอลกอฮอล์ โปรตีนเฟอร์ตี้ โปรตีนเฟอร์ตี้พก2ซองนะคะเพราะว่าครูก้อยจะทานโปรตีนวันละ2ซอง นะคะเพื่อให้ได้โปรตีนที่เพียงพอต่อวันนะคะเพราะว่าเฟอร์ตี้1ซองนี่มันก็จะมีโปรตีนบริสุทธิ์พร้อมดูดซึม25กรัมนะคะผู้หญิงเราเนี่ยในช่วงที่เราบำรุงไข่เตรียมผนังมดลูกเนี่ยไม่ควรทานโปรตีนต่ำกว่า50กรัมต่อวัน ก็เลยพกมา2ซองนะเผื่อจังหวะที่แบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ทันจริงๆก็ มี2ซองอยู่ในกระเป๋า อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะวันนี้พกมา2ซองเดี๋ยววันนี้มื้อเช้าจะกินรสอะไรดี รสอะไรดีแม่ระหว่างสตรอเบอรี่หรือว่า ช็อกโกแลตดีคะ คุณก็จะกินเนี่ย จริงๆกินเวลาไหนก็ได้นะคะบางทีจะกินตอนมื้อเช้าก็ได้มื้อบ่ายก็ได้หรือจะไปกินตอนเย็นก็ได้ถ้าคนที่แบบคุมน้ำหนักก็ไปกินแบบแทนมื้ออาหารไปเลยตอนมื้อเย็นเนี่ย shake กับพวกคุกเกนงาดำเอาอะไรดี ให้ครูก้อยกินอันไหนก่อนดีเพราะครูก้อยจะกินร่วมกับอาหารไปเลยเพราะบางทีอาหารที่เราทานเนี่ยนะคะเนี่ยเหมือนแซลมอนชิ้นเนี้ยยังไงก็ได้โปรตีนแค่สักประมาณไม่ถึง200ไม่ถึงเขาเรียกว่า20กรัมที่เป็นสารอาหารนะ แต่ว่าในเฟอร์ตี้1ซองมันให้25กรัมนะคะถ้าเรากิน2ซองคือ50กรัมคือ maintain ขั้นพื้นฐานเลยคือควรไม่ควรต่ำกว่า50กรัมแต่ถ้าคนจะไปกระตุ้นไข่เนี่ยนะคะจะต้องกินมากกว่านะคะ50กรัมไปอีก 16.4% นี่งานวิจัยบอกนะคะเพื่อที่จะได้ไข่สมบูรณ์นะเอารสอะไรดีแม่ ช็อกโกแลตไหมแม่บอกว่าแม่กินช็อกโกแลตเมื่อเช้า แม่บอกกินรสอะไรดีสตรอเบอรี่ค่ะครูก้อยน่าจะเข้ากับมื้อเช้า <laughs> โอเค ใจตรงกันว่ากินสตรอเบอรี่อันนี้เก็บก่อน แล้วก็ในนี้มีอะไรอีกมีวิตามินโอวาออ ต้องพกทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นวิตามินที่เตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะวันละซองวันละซองใน1ซองมี4เม็ดนะ คุณแม่บอกว่ามื้อเช้าก็ทานเฟอร์ตี้เหมือนกันเพิ่งทานรสช็อกไปเหมือนกันแม่บอกว่าทานอยู่ค่ะครูก้อยนะโอเคอย่าลืมกินวิตามินด้วยนะคะหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วนะ แล้วก็มีอะไรอีก ในกระเป๋าครูก้อยก็มีแมส มีผ้าอนามัย มีส้มผลหนึ่ง <laughs> เผื่อหิวในรถนะคะ แล้วก็มี ปากกา หมดละ นะคะโอเคเดี๋ยวเฟอร์ตี้อีกซองนึงเป็นมื้อบ่ายเดี๋ยวขอชงก่อนแล้วกันเนาะ แม่บอกว่าตอนนี้กำลังดื่มชาดอกข้าวฝอยเมนมาแล้วสิ ใช่ไหม ดื่มเพื่อขับล้างลิ่มเลือดนะคะน้ำประมาณนี้ได้นะคะใช้น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราชงกับพวกนมแพะคัดเกรด นมอัลมอนด์มันก็จะเสริมโปรตีนอีกแต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็น้ำเปล่าได้นี่ ต้องเทน้ำออกนิดนึงนะแม่เพราะว่า เดี๋ยวมันเต็มพอเวลาผงมันลงอ่ะมันจะเต็มขวดคราวนี้มันจะเขย่าไม่ได้อันนี้น้ำของครูก้อยแอบเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะเต็มขวดแล้วมันจะไม่มีที่ว่างให้เขย่า โอเค เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ นี่ แม้ที่ว่างน้อย <laughs> จะเช็คยากโอ้โหสีเหมือนนมเย็น แต่ประโยชน์นี่คือฟ้ากระเหว คนละเรื่องนมเย็นไม่กินนะแม่นะ คาร์โบไฮเดรตน้ำตาลนะนี่โปรตีนล้วนๆเลยนะคะเป็นโปรตีนจากพืชนะ plant based protein กรดอะมิโนนะคะคอลลาเจนมัลติวิตามิน33ชนิดอินโนซิทอลสารบำรุงไข่ folic acid นะคะที่คนวางแผนท้องต้องกินเพื่อป้องกันภาวะเด็กพิการแต่กำเนิดนะคะ โคเอนไซม์ Q10 นะคะป้องกันไข่แก่นะคะเพิ่มพลังงานให้แก่เซลล์นะคะเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในนี้บางส่วนนะคะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยอยู่ด้านหลังซองอยู่หลังกล่องเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีสารสกัดจากพวกเบต้าแคโรทีนจากแครอทมีสารสกัดจากทับทิมนะคะมีสารสกัดจากเมล็ด flaxseed นะคะคือพูดง่ายๆว่ามันเป็น อาหารนะคะจริงๆมันเป็นอาหารเลยแหละนะคะมันเป็นอาหารเลยที่เป็นโปรตีนสูงแล้วก็ผสมมัลติวิตามิน นี่แบบนี้ นะคะไม่ต้องไปกินนมชมพูนะคะ กินแบบนี้ก็กินไปกับอาหารได้เลยหรือบางทีตอนเช้าอะไรไม่ทันจริงๆในรถนั่งในรถก็เช็คไปเลยอันนี้เนื่องจากเรามีแก้วเดี๋ยวเทใส่แก้วให้ดู นี่ <laughs> กินเหมือนนมชมพู อร่อยนะคะมันจะมีความหวานอ่อนๆมันคือความหวานที่มาจากหญ้าหวานแล้วก็ซูคราโลสไม่มีน้ำตาลเลยนะคะเฟอร์ตี้ไม่มีน้ำตาลนะแม่ เดี๋ยวนี้กินต่อกินข้าวก่อนกินอาหารก่อนไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลย Key to Success นะคะ Key to Success 5+1 ยังจำได้ใช่ไหมคะ1ลด carb นะคะ1เพิ่มโปรตีนเนี่ยเพิ่ม โปรตีนไปเลย2ซองต่อวันเพิ่มโปรตีน1เพิ่มโปรตีน2ลด carb 3งดหวานทานกรดไขมันดีเสริมสาร antioxidant เนี่ยพวกน้ำมะกรูดที่ไว้ให้กินนะคะแล้วก็บวก1ก็คือ กินอาหารเสร็จแล้วอย่าลืมกินวิตามินบำรุงเตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะคะอาหาร70วิตามิน30นะคะโฟกัสอาหาร70วิตามิน30นะคะ Key to Success 5+1 นะคะเพิ่มโปรตีนลด carb งดหวานทานกรดไขมันดีเสริมสาร antioxidant แล้วก็อย่าลืมทานวิตามินเสริมนะคะโดยเฉพาะในนี้มีโฟลิกอยู่แล้ว กรดไขมันดีก็เหมือนที่ก้อยกินเลยนี่อะไรคะ อะโวคาโดนะคะนี่เห็นไหมคะ แซลมอนนะคะแล้วก็เมื่อกี้น้ำที่ราดเนี่ยมันเป็นน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ในวิตามินเนี่ยก็ยังมีกรดไขมันดีเสริมมาให้ด้วยนะคะ วิตามิน overall 4 เม็ดเดี๋ยวให้ดู 4 เม็ดนะคะ4 เม็ด ชึบ นี่นะคะ มี4 เม็ดแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องทานวิตามินอื่นเสริมแล้วนะคะวันละซองพอคือจบนะคะอันนี้ก็คือโฟลิกนะคะโฟลิก400 ไมโครกรัมนะคะอันนี้ก็คือมัลติวิตามินและแร่ธาตุนะคะรวมแล้ว20 ชนิด นะคะมีพวกธาตุเหล็กไอโอดีนทุกอย่างครบ อันนี้ไขมันดี fish oil น้ำมันปลาเนี่ยค่ะที่คนที่กินปลาแบบเนี้ยไม่ได้ทุกวันนะคะก็ต้องทาน fish oil ด้วย อันนี้โคเอนไซม์ Q10 ในนี้ยังมี rice germ oil น้ำมันจมูกข้าวที่เป็นไขมันดีชะลอรังไข่เสื่อม นะคะทานไปเลยพร้อมอาหารจริงๆทานพร้อมอาหาร เมื่อกี้ไม่มีน้ำมาชงอันนี้หมดแล้วไม่เป็นไร กินพร้อมไปเลยนะคะ ระหว่างมื้ออาหารที่เรากินนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ อย่าลืมพกติดกระเป๋านะคะของคนที่เตรียมท้องนะคะไม่ว่าจะบำรุงไข่เตรียมผนังมดลูกเพราะตอนนี้ครูก็อยู่ในช่วงเตรียมผนังมดลูก ขอหม่ำต่อ น้องไม่ดารับเที่ยงค่ะรับเที่ยง แม่ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่แถวเนี้ย นะคะนั่งทำงาน นั่งทำคอนเทนต์ให้กับแม่ๆนะคะแล้วก็ทานมื้ออาหาร ที่นี่นะคะแม่กินอะไรกันบ้างอ่ะแชร์มาหน่อย แม่ก็หนกพรบอกว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ย เขาไม่ค่อยเข้ามาดูครูก้อยเลยนะวันนี้มาแล้วมัวแต่ยุ่งเลี้ยงลูกใช่ไหมแม่สำเร็จแล้ว นะคะ คุณแม่สุภลักษณ์บอกว่าน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ คุณแม่กระต่ายบอกว่า กินตามคัมภีร์ครูก้อย ICSI ครั้งแรกได้น้องแฝดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณครูก้อยมากๆเลยค่ะอุ้ยเยี่ยมมากเลย ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่หรือว่าคลอดแล้วแม่ขอดูเบบีด้วยนะ ขอดูน้องแฝดด้วยนะ คุณแม่น้องบอกว่าจากซิดนีย์นะคะขอบคุณครูก้อยมากตอนนี้30 วีคแล้วจำได้จำแม่น้องได้เมื่อก่อนตอนที่เพิ่งท้องได้4 วีคก็มารายงานตอนนี้30 วีคแล้วโหแป๊บๆเร็วมากจากซิดนีย์นะคะ ยินดีด้วยแม่ โอเค เนี่ยประสบความสำเร็จกันเยอะแยะเลยดีใจมาก <laughs> เนี่ยตอนเช้าๆฟังข่าวดี ฟังแล้วแบบยิ้มมีความสุข กินอะไรกันบ้างแม่ใครเช็คโปรตีนอยู่ กินรสอะไรวันนี้กินโปรตีนรสอะไรคะ ขอทานอยู่ค่ะเมษาจะไปใส่ตัวอ่อนใส่ พร้อมๆครูก้อยเลยนะครูก้อยก็ประมาณนั้นละมีนาเมษา วันนี้ทานเฟอร์ตี้ไปแล้วตอนเช้าอร่อย แม่กินก่อนไปทำงานเยี่ยมมากเลยค่ะ อย่าผ่านมื้อเช้านะบางคนผ่านมื้อเช้าก็ติดเฟอร์ตี้ไปหน่อยนะคะเดี๋ยวร่างกายมันจะถูกดึง มันจะดึงอาหารออกจากร่างกายไปใช้ถ้าเราไม่ได้กินอะไรตอนเช้าคราวนี้ไข่เรามันก็จะไม่สมบูรณ์เนาะถ้ามันดึงอาหารออกจากร่างกายนะคะ หม่ำต่อ แม่บัวบอกว่า รสเมลอนรสโปรด เหมือนน้องเมดาเลย เมดาชอบให้ครูก้อยชงเมลอนเพราะว่าเขาจะชอบขอชิม ใครกินผักแบบครูก้อยได้บ้าง ใครกินผักแบบครูก้อยได้บ้างกด1 <laughs> กินผักสดๆเลย น้ำสลัดอย่าไปกินน้ำสลัดครีมนะ เป็นน้ำสลัดพวก balsamic น้ำสลัดใส ที่แบบเป็นน้ำมันมะกอก แม่บอกว่านอกจากจะครูก้อยให้ shake นมอัลมอนด์กับนมแพะในเฟอร์ตี้แล้ว shake นมถั่วเหลืองได้ไหมคะคือ ให้กินแค่2อย่าง <laughs> หรือว่านมพิทาชิโอ นมวอลนัท นมถั่วเหลืองเนี่ยมันคือถั่วเหลืองบด นะแล้วในถั่วเหลืองบดมันมีแป้งด้วยนะ มีน้ำตาลด้วยนะ เดี๋ยวได้น้ำตาลสูง คือเฟอร์ตี้เนี่ยมันสกัด โปรตีนออกมาจากถั่วเหลืองมันไม่ได้เอาถั่วเหลืองมาบดนะ มันดึงแต่โปรตีนออกมาสูงถึง 90% มันไม่เหมือนกับ soy powder นะ ไม่เหมือนกับ น้ำเต้าหู้นะน้ำเต้าหู้คือ soy คือเอามาทั้งเม็ดมีโปรตีนด้วย มีแป้งด้วยมีน้ำตาลด้วยมีสารก่อแพ้ด้วย คือกินนมถั่วเหลืองกินได้แต่ว่าไม่ต้องกินบุกเดี๋ยวมันจะมีแป้งเยอะน้ำตาลเยอะ ให้กินนม อัลมอนด์ unsweet นะคะคือไม่หวานแล้วก็นมแพะคัดเกรด นมวัวยังไม่ให้กินเลยเพราะในนมวัวมีแลคโตสสูงแลคโตสมันก็จะมีน้ำตาลในนม นมแพะเนี่ยแลคโตสต่ำสารก่อแพ้น้อยโปรตีนสูงกินตามที่ครูก้อยแนะนำ นะคะกินตามที่ครูก้อยแนะนำ อะไรที่ครูก้อยบอกคือมันถูกพิสูจมาแล้วจากแม่ๆจำนวนมาก ครูก้อยคะตอนนี้ท้อง6 สัปดาห์แล้วยังแพ้ท้องอยู่หนักมากเลยอะยาหมอก็เอาไม่อยู่มีวิธีไหมไม่มี แพ้ท้องคือไม่มีวิธีแม่ตอนครูก้อยแพ้ก็แพ้หนักมากน้ำหนักลด รออย่างเดียวเลยรอคอยแล้วก็ทำสมาธิ หลับทำสมาธิเพราะครูก้อยยิ่งกินยาแก้แพ้ยิ่งมึนยิ่งงงคือยาแก้แพ้มันทำให้เราหลับแล้วลืมให้มันชีวิตมันจบๆไปแค่นั้นแหละพอตื่นมาเมื่อไหร่ก็เอาอีกเมาเรือเหมือนเดิม อดทนอย่างเดียวเลยเขาบอกว่าวิตามิน B เนี่ย มันก็จะช่วย B6 เนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการแพ้ท้องได้ครูก็กินแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นนะแต่เราก็กินตามที่คุณหมอให้อะไรเงี้ย แล้วก็น้ำขิงที่จะช่วยได้คือน้ำขิง นะคะขิงดำก็ได้แม่ชงแล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงก็ได้แล้วก็จิบๆตลอดวันคือตอนจิบมันก็บรรเทาได้นิดนึง แต่พอหายจิบก็มาอีกนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ครูก้อยรู้สึกว่าช่วยได้ดีคือพวกขนมปังบิสกิตที่มัน จืดๆอ่ะคือคนแพ้ท้องอย่าให้ น้ำลายแห้งอ่ะคืออย่าให้เขาเรียกอะไรอย่าให้หิวอ่ะก็กัดกัดกินกินอะไรอย่างเงี้ยตอนครูก้อยแพ้ท้องครูก็กินกระท้อนวันละลูกกินส้มโอ กิน อะไรนะสละ <laughs> ข้าวนี่กินไม่ได้เลยเหม็นอาหาร โปรตีนที่เป็นจากสัตว์กินไม่ได้เลย เมนูเดียวที่ว่ากินได้คือข้าวผัดไข่กินไข่ได้กินผักได้ เนื้อสัตว์กินไม่ได้เลยตู้เย็นเหม็นมากน้ำเปล่าเหม็น คิดดูแล้วกันแล้วก็เชื่อไหมว่ากินได้อย่างเดียวคือยูโรคัสตาร์ดเค้ก คือกินของหวานอะเพราะว่าไม่งั้นมีชีวิตอยู่ไม่ได้ซึ่ง ไม่ต้องกังวลใน3 เดือนแรกที่เราแพ้ท้องอะว่าเรายังกินของไม่มีประโยชน์อะนะ เพราะว่าลูกไม่ได้รับอาหารจากเราใน3 เดือนแรกเขารับอาหารจากถุงไข่แดงที่เราเคยบำรุงไข่อะเขาจะกินจากถุงไข่แดงแล้วพอเขาจะสูบจากถุงไข่แดงจนถุงไข่แดงอะฟีบ พอเขาอายุ4 เดือนคราวนี้เขาจะกินจากรกอ่ะคราวนี้แม่ก็ต้องเริ่มกลับมาบำรุงเริ่มกลับมากินโปรตีนเฟอร์ตี้ได้แล้วนะอันนี้นะคะ ปลา ไปก่อนแม่ เดี๋ยวมากินโชว์ทุกวัน เพราะว่ามารับลูกก็ต้องมานั่งกินร้านเนี้ยกินอะไรเดี๋ยวจะกินโชว์ทุกวัน <laughs> แต่ตบท้ายด้วยเฟอร์ตี้อีกนิดนึง อิ่มปื้ม <laughs> อิ่มแบบมีประโยชน์ You are what you eat กินตามคัมภีร์กินดีก็ท้องได้จำคำนี้เลย You are what you eat อยากไข่สวยก็ต้องกินอะไรที่มันบำรุงไข่ <laughs> ถ้าเรากินอะไรของหวานของทอดของมันไข่เราก็พัง You are what you eat. <laughs>